ครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงปลูกของคุณป้าพะเยา ที่หมู่สองบ้าน
เขาทอง
บ้านเขาทองนะครับ อันนี้ใช้เอ็กตร้า-กรีนฉีดมากี่ครั้งแล้วคุณป้า
ตั้งแต่เริ่ม
มันก็เริ่มปลูกมันแล้วเนี่ย
โอ้ ผมได้เริ่มปลูก
สามเที่ยว โอ้สองเที่ยวสามเที่ยวนี่เย็นนี่จะฉีดแล้ว
อ๋อ
<laughs> อย่างนี้ก็
ป่าใหม่ใช่ไหมลุง
ตามมา
มาใหม่
เนี่ยสามเที่ยวจะเลี้ยงยังวะ ทีนี้ก็
ลำต้นก็โตนะครับเนี่ย ใช้ใช้เอ็กตร้า-กรีนอย่างเดียวเลยนะฮะไม่ได้ผสมอะไรเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย
ใช้ตัวเดียวเลยนะฮะ
ตัวเดียวเนี่ยเขียว
เพราะ เพราะในตัวนี้มันมีธาตุอาหารหลัก
อ่าเพราะมันมีค่ามาลงแมลง
ธาตุอาหารรองพร้อมแล้วก็มีตัวเอ่อมีป้องกันแมลงไล่แมลงพร้อมเลยครับ
ไล่แมลง
แล้วนอนไม่มีโกนนั่นเลยฉีดจะเล็กอ่ะอีกชุดนั้นไม่ได้นั่นไงเพิ่งมา
อ่าป่านี้ป่านี้ใช้แต่เริ่มเลย
เออช้าจะเริ่มมันเคยไม่กินเลย
ใช้แต่เริ่มต้นเริ่มต้นปลูกก็เริ่มใช้เอ็กตร้า-กรีนแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ย
พอขึ้นมาแล้วก็เริ่มนะเริ่ม
สวย
อืม
แต่ชุดนั้นมันกินเร็ว
ใช่ป่าป่าแรกนั้น
น้องชายบอกเอาเอามาลอง
ก็ป่าแรกผมมาใบเป็นรูเนาะเป็น
ใบให้ก่อน
นี่ไม่ใช่ที่เริ่มออกฝักใช่ไหมครับเนี่ย
ลาย
เนี่ยนะฝักมันนั่นแหละ
อืม
ต้องกรีดให้เหลือแอเดียวแอบนนะ
ต้องต้องเอาแอ้บนไว้เนี่ย
เอาเอาอันบนไว้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยอันบนนี่ออกหมดเลยเนี่ย
อืม
ลองเอาไว้แล้วโยมจะติดอย่างนี้เนี่ยลองเอาไว้มันไม่เข้าเลย
แล้วมีแมลงอะไรรบกวนไหมครับเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีเนี่ย
เพียยังไม่มีเลย
อืมหลังจากใช้แล้วก็ไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงมันรบกวนเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยเนี่ยดูนะยังเปลี่ยนจ้องเหมือนกันหมดทั้งแปลงเลย
อืม
แปลง
ใบสะอาดเลย
ใบก็เขียวนะครับลำต้นก็ใหญ่
นี่จะเร่งแอไง
เขียวก็หมูมอง
มองไว้เขียว
ตลอดผ่านมาใช้ยาอะไรวะ
ก็เขียว
อืม
แต่จะทดลองบ้านเนี้ยก็ลงเลยซื้อๆเยอะอ่ะ
ก็เลยสั่งให้เขา
อืม
ถ้ามันดีคดีนั่น
เขาเขา เขาทานเนาะเขาก็ทำ
เขาทำเขาทำมันแก้วมันอะไรไอ้นั่น
พันเดียวกันนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทำพันเดียวกันนะ
เขาทำข้าวโพดแป้ง
เขาแป้ง
ใช่
โคตรเลี้ยงสัตว์
แล้วก็อย่างเขาทำมันสำปะหลังเลย
อืม
ของป้านี่เก็บเกี่ยวไปแปลงแล้วใช่ไหมครับในข้าวโพดเนี่ย
จ้ะ
แปลงนั้นก็ได้ผลผลิตดี
ดี
ได้ดีกว่าทุกปี
ได้ดีอยู่ทุกเที่ยว
ได้ดีกว่าทุกทุกรอบ
เออหลังจากใช้เอ็กตร้า-กรีนแล้วก็ได้ดีผลผลิตได้มากขึ้นกว่า
ได้ดีกว่า
ก็เพิ่งเจอเนี่ย
เก่า อืม
ก็เพิ่งเจอตัวนี้เนี่ย
แต่แปลงนั้นเจอช้าหน่อย
ช้า
ใช้
เออแ
หน่อย
ไป
ต่แปลงที่เก็บ
ช้าช้าสิ
ใช้
แปลงที่เก็บ
ทำมา
ก็
เกี่ยวป่ะ
ตัวเล็กตอนยอด
จะลองดูแปลงนี้อีก
พอขึ้นนะยอด นี่พอขึ้นแล้วฉีดไงไม่
อ๋อแปลงที่เก็บเกี่ยวไปนี่ใช้เอ็กตร้า-กรีนไม่กี่ครั้ง
ใบเกี้ยงจ๊อก
อืม
ก็ยังได้ดีขนาดนี้แต่แต่นี้แปลงนี้ใช้แต่เริ่มต้นนี่ผมว่าน่าจะได้หลายตันเลยนะเนี่ย
อ่า ก็ ก็ลอง
ก็จะดี
แปลงนั้นรู้สึกจะใช้
อืม
แอมันยาวก็เลยดูแอมัน
ตอนตอนมีปัญหาเนาะตอนมันมีปัญหาเรื่อง
แต่หนอนก็ลง
อืม
ครับครับ
แล้วอ่ะ
ก็นอนมันลงก็น้องชาย
ลงจนลงทุนหมด
อืม
ก็ น้องสะใภ้มันบอกว่า ให้ มาลองไงให้ใส่สามสิบเลย
บอกใส่ไปเลยสามสิบเลย
อืม
ใส่เลยดูหน่ะหนอน
ฮะสามสิบกับสามสิบ
เออ สามสิบก็สามสิบ
พอใจกับผลิตภัณฑ์เอ็กตร้า-กรีนไหมครับ
พอใจจ้า
อืมขายผลผลิตได้ดีใจยิ้ม ได้ดีเกินคาดนะครับ หลังจากใช้เอ็กตร้า-กรีน
โหก็คนหักมันเห็นเนี่ยโอ้โห วักบอกจ้า
ต้นทุนต้นทุนก็ลดลง
ต้นทุนก็ลดลงไม่ต้องไปซื้อยาซื้อปุ๋ยอะไรเยอะ
อืม
ฝักนึงได้ประมาณกี่ขีดครับ
แปดเก้าขีดก็มี
เป็นโลยังมีอ่ะ
เป็นโลยังมี
โอ้ฝักละโลเลยนะครับ
มีไอ้บึกหัก
เขาชั่งนะ
มาชั่งอ่ะ
ไอ้ที่ท่อมันเท้าไปอะเขาลองชั่งตรงนั้นได้โลนึง
โอ้ได้ฝักละโล
หักหัก หักการออกเหลือเก้าขีด
พอหักออกเหลือเก้า
อืม
การคุณส่งออกไป
การส่ง
ทุกปีหลังจากเมื่อก่อนหน้านี้ที่ไม่เคยใช้นี่ได้ฝักประมาณถึงครึ่งโลไหมครับ
ไม่ถึงอะไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วไม่ได้เลย
อ๋อ
ประมาณสี่ฝักโล
นี่สามฝักสองโลกว่าเกือบสามโลนะ
สามฝักโล สามฝักสองโลเนี้ย
อืม
สองโลกว่า
อย่างนี้ก็พอใจกับเอ็กตร้า-กรีน
เขาลองชั่งกันนะ
ไอ้ฝึกหักมันช่างพนันกัน
ฉีดนึงได้ผลผลิต ดี
เจอกวักใหญ่ๆบอกคนนั้นนี่ดีเสียอีก
นี่นะครับลองดูนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยแอเขาเนี่ยก้านจะส่งขึ้นมาอีกไง
ดูแปลงปลูกข้าวโพด หมู่สองบ้านช่องแค
ก้านตรงนี้มันจะส่ง
อืม
มันจะเลยมาเลย แต่นี้มันก็วัดแล้วโอ้โหบอกยาว
อ๋อมันส่งมาจากต้นใช่ไหม
จะส่งมาจากต้น
อยากจะส่งมาจากต้น
แต่มันไม่เหนียวอ่ะ ไม่อยากตก
เนาะ
นี่คุณลุงคุณป้าทำมากี่ปีแล้วครับ ปลูกข้าวโพดกันมากี่ปี
สิบสิบยี่สิบปี
อ๋อไม่ใช่สิบยี่สิบปีละ
นานที่
เป็นอาชีพ
อืม
เพิ่งเจอนี่เนี่ย
เป็นอาชีพปลูก
เพิ่งเพิ่งมาเจอเอ็กตร้า-กรีนนี่
เพิ่งเพิ่งเจอฮอร์โมนนี่เนี่ย
เพิ่งเจอฮอร์โมนนะนะ
ไอ้มันจะจัง
อืม ผิดกับทุกครั้งที่ผ่านมาที่เคยใช้เลยนะ
อ๋อ แล้ว
ต่างกัน
สุขภาพเราก็ดีด้วย
ใช่
อืม
ก็ไล่เทศไอ้ดอกไล่นั่นเนี่ยเขาไม่
แต่ก่อนก็ใช้ลายเทพอยู่
ไล่เทศเลยยังไม่ไม่ใช้เลยนะเก็บเลยนะ
ในเทพเขาก็เป็น
สั่งทิ้งห้ากล่อง
อินทรีย์เหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วก็เป็นสี
นี่แปลงนี้ใช้แต่เริ่มปลูกที่แรกเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เริ่มปลูกทีแรกเลย
ใช่
อืม
มันแต่มันได้ใบเกี้ยงนะใบเลื่อมเลย
ไม่มีแมลงมารบกวนเลยนะครับ
นั่นเลย
นี่ดีกันเช้าเช้าเย็นๆเนาะ
นี่ครับ
กลางวันมันสะท้อน
ร้อน ขนาดแดดร้อนยังยังไม่กระหลดเลยใบ
เดี๋ยว
ยังเขียว
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงมากครับ
ไม่เฉาเลยอ่ะ แล้ว